สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้เป็นนะครับภาพบรรยากาศในเมืองหลวงพนมเปญในวันคริสต์มาสนะครับผม ในประเทศกัมพูชาวันที่ 25 ธันวาคม 2565 หรือที่นี่เนี่ยเขาจะชอบนิยมเรียกเป็นปี ค.ศ. ก็คือปี 2021 นะครับผม ก็อยู่ตรงบริเวณบ่อนที่มีชื่อว่านากาเวิลด์นะครับผมนะฮะ ซึ่งเป็นบ่อนที่ใหญ่มาก แล้วก็เขาก็จะมีการแต่งไฟ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับเมืองหลวงแห่งนี้นะครับ แต่บรรยากาศทุกท่านก็จะเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ รถตุ๊กๆ สามล้อเนี่ย โอ้โห คือแบบว่าสัญจรไปมาแบบไม่เป็นทิศทางกันเลยครับผม <laughs> จะมาก็มา จะไปก็ไป จะเลี้ยวซ้ายขวาแล้วแต่เลย แต่ว่าทีนี้เนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาหนึ่งอย่างก็คือเขายอมกันนะครับ เขาก็แบบค่อยๆไป ค่อยๆมา ค่อยๆรอกันเนาะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง เรียกว่าเสน่ห์ของผู้คนที่ขับขี่นะครับ ยานพาหนะทุกชนิดอยู่ ณ ที่นี้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับเรากำลังเดินทางนะครับผม ไปกินข้าวครับผม ที่นี่เนี่ย ในส่วนของ <laughs> การขับรถนั้นนะครับผม ระยะทางไม่ไกลเลยนะครับ 8 โลกว่าๆ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างยาวนานนิดนึง ปกติเนี่ยก็คือถ้าเป็นวันปกติธรรมดาไม่ใช่เทศกาลเนี่ย ก็คือเราก็ยังใช้เวลาในการเดินทางนานอยู่ แต่พอวันนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสด้วยเนี่ย ก็ทำให้การจราจรบนท้องถนนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแน่นหนานิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ที่นี่คือประเทศกัมพูชาจากหนุ่มกัมพูชาอาสาเล่านะครับผม